นี่คือเบอร์รี่เมืองไทยด้วยนะ ผลไม้เด็กเด็กโบราณฮะ นะ อร่อยมาก
โอ้โหความอร่อยอร่อย
อืม อร่อยทำไมเราอร่อยวะ อร่อยเฮ้ยอร่อยอ่ะ
ผัก
เฮ้ยอร่อยอ่ะ โอ
ใต้มันไม่เคยกินมัน้กัดเม็ดเหรอ
ย มาดิอ๋อ ผลไม้วัยเด็กครับ เคยกินตั้งแต่แบบสองสามขวบอ่ะ ไม่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วสามสิบกว่า ไม่ได้กินมานานมากแล้วครับ มีใครรู้บ้างว่านี่ต้นอะไร แม่ เคยกินครั้งล่าสุดตอนอายุเท่าไหร่
โอ้จำไม่ได้แล้วโอ้ยเพิ่งเพิ่งเป็นสาวกระเตาะกระเตาะ
จริงเหรอ อ๋อแสดงว่าเพิ่งเคยกินเอ่อกินครั้งล่าสุดมาเมื่อไม่กี่วัน ไม่กี่วันกี่ปีที่ผ่านมา
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าตอนนี้เป็นสาวอยู่
Yeah.
สาวเหลือน้อย
สาวเหลือน้อย
มีใครพอจะเห็นใบแล้วเดาถูกมั่งดูหูมันมันอยู่สูงมาก แม่ปีนหรือหนูปีนแม่
สิ จับสิ
จับใคร
จับบันได
อ๋อนึกว่าจับแม่อย่าเลยแม่หนูเห็นไม้แล้วโอ้โหแม่ไม่เอาอะลงมาเหอะไม้ไผ่มันแค่นี้เองไม้ไผ่อันแค่นี้ไม่ดูตัวตัวเองเลยโอ้โหทีนี้แหละ
แค่น้ำหนักแค่หกสิบเอง
เออ ช่างเมื่อไหร่ล่าสุด
เมื่อสองสามวันเนี่ย
อืมแน่ใจสองสามวันหรือสองสามเดือนที่แล้ว
สองสามวันค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเก็บให้ฮะมา คือโอ้โหมันสูงมากเลยอะแล้วข้างล่างข้างล่างเป็น น้ำคำเลยนะ
เป็นน้ำแล้ว ไม่เป็นไรมีที่ปูรองนอนจับแล้ว
แม่จับไว้นะ เดี๋ยวหนูจะเอาผลไม้ เก่าโบราณให้แม่กิน ข้างบนคือดกมาก มาเอาเอาเอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวถ่ายถ่ายให้ทุกคนดูนะฮะนี่ นี่ฮะ ใกล้ๆเลย อุ้ยดูดิ ทุกคน นี่พอพอจะเห็นแล้วนะรู้แล้วนะว่านี่คือลูกอะไรครับอืม ไหนแม่ นี่นี่นี่คือแทบไม่เห็นว่ามีใครปลูกแล้วนะนะฮะอ่ะมาเดี๋ยวเก็บดีกว่าเดี๋ยวดูทีมงาน <laughs> และแม่คอยเอาใจช่วย มา ปึ๊บ โอ้โห
โอ้
มันร่วง
มันแก่แล้วสิ
อืม อันนี้
มันจะหวานไหมเนี่ย
ไป องุ่น
องุ่น
ใช่องุ่นไหมแม่
ไม่ใช่ มันหวานไหมเนี่ย โอ้โห
นี่
สวยจัง
เออ ไป พอยังพอแล้วเนาะ
ไป พอแล้ว นี่นี่เขาเรียกก้าวลงนะเขาไม่ได้ถอยหลังลงนะนี่เกินนี่เขาต้องถอยหลังลงนะ
ไปอีกไหม ฮะ
เขาต้องถอยหลังลงนะเกินอ่ะ
ถอยหลังลง
ถอยหลังลงห้ามเอาหน้าลง
เอาหน้าลงแล้วจะเป็นยังไง
มันจะเหินเหมือนเกิน เออต้องถอยหลังลงอย่างนี้ แหม เขาไม่ได้เอาหน้าลง
แสดงว่าเราใช้บันไดบ่อย
ใช่
ทำไมอ่ะ
หนีตำรวจ
ปีน นี่อ้าวรู้หรือยังครับนี่คือลูกอะไรโอ้ไม่ได้กินนานมาก นานนะเอาเป็นสามสิบปีแล้วนะที่ไม่ได้กินนะตอนนี้นะฮะเพราะว่าจำได้ว่ากินครั้งสุดท้ายคือแบบเด็กมากยังแก้ผ้าวิ่งเล่นเอ่อตามไร่ตามนากับปู่กับย่าตอนปู่กับย่าไถนาเลยนะฮะนี่ดี อ่ะทุกคนไม่ได้กินกันมากี่ปีแล้วคอมเมนต์บอกหน่อยนะฮะเออแม็กแม็ก
นี่ สวย
เชื่อว่ามีหลายคนนะที่ไม่ได้กินมานานแล้วแล้วก็แทบไม่เห็นเลยนะอันนี้คือแม็กไปเรียนอยู่กรุงเทพไปอยู่ภาคกลางมาก็ไม่เห็นใครปลูกเลยนะเพิ่งกลับมาเห็นอยู่ที่ภาคเหนือนี่แหละเนาะนี่คือเบอร์รี่เมืองไทยด้วยนะเออขึ้นชื่อว่าเป็นเบอร์รี่เมืองไทยครับเขาเป็นผลไม้ตระกูลเดียวกับเบอร์รี่ครับแน่แล้วก็สรรพคุณสูงมากๆครับแม่หนึ่งลูกหนูหนึ่งลูกมามาดูกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
กินแล้วยิ้มด้วยนะ
<laughs> ฮะ
กินแล้วยิ้มด้วย
ทำไมต้องยิ้มอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
อ่าเหรอมาเวลากินเขากินกันยังไงทุกคนอ่ามันแบบสีเขียวกินได้ไหมสีม่วงกินได้ไหมหรือ
ลิกลิ้นเนี่ยก่อนลิกลิ้นเนี่ยก่อน
ลิกลิ้น
ลิกลิ้นเนี่ยก่อน
ลิกลิ้นลิกลิ้นแปลว่า
บีบบีบบีบี
บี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 นะฮะหนึ่งสองสาม
สาม
อืม
พอลิ้นเลย
เป็นเป็นสีอะไร
อู้ลิ้นม่วงเลย
สีม่วง
สีม่วงเหรอ เฮ้ยทำไมเรารู้สึกอร่อยวะ
อร่อย
ตอนเด็กจำได้ว่าไม่ชอบกินแต่ณตอนเนี้ย สามสิบสามปี ตอนเด็กจำได้ว่าไม่ชอบกินคือตอนเด็กๆอ่ะไม่กินอะไรที่ไม่กินอ่ะพอโตมากินหมดเลย
เหมือนแม่เลยผักก็เพิ่งมากินตอนมีผัวนี่
<laughs>
ตอนนี้เป็นสาวจ้างก็มีกิน ผักก็มากินตอนที่มีผัวเสียสาวนี่แหละ
ทำไมอ่ะ
มากินผักตอนเสียสาวไม่กินก็อด
เสียสาวที่ไหนที่สวนหอม
ส่วนหอม
<laughs> ใช่ไหม
ไม่ใช
เสี่ยที่ไหน
เสียพี่โลก
<laughs>
เสียให้พ่อแกที่พี่โลก
อ่ะทุกคนเสียสาวที่ไหนคอมเมนต์มา <laughs> เราเล่นนะทุกคนนะ
เราเล่นค่ะ
อ่ะ มา นี่ฮะมาเฮ้ยอร่อยอ่ะ
มันฝาดฝาดเปรี้ยวๆ
อืมเรามาดูเนื้อด้านใน ทำไมเราอร่อยวะ ตอนแรกเตรียมพริกพริกเกลือมาจะจิ้มพริกเกลือนะแต่ตอนนี้แม่งรู้สึกว่า
ไม่ต้องจิ้มละ
ฝาดนิดนิด เปรี้ยวหวานหน่อยๆมันอร่อยอ่ะ
แต่
อืมมันอร่อยไม่รู้ส่วนตัวชอบมากเลยนะตอนนี้กลับมากินอีกครั้งรู้สึกว่าชอบมาก พริกเกลือไหมมันจะอร่อยขึ้นไหมลองไหมลองกับพริกเกลือไหมมา
เขาให้เป็นตายไม่เป็นอยากไปเป็นเกา
เราอยากเป็นเกาเกาอะไร
เกามันหัวมันจ้ะ
ไม่ใช่เการักตัวเองอย่า
บ่า
<laughs> มาเดี๋ยวลองกินกับอันนี้ ผงแซ่บ ผง
ผงนัว
อ่าผงนัวผงแซ่บผงนัว
เกลือนู้นผมมี
บะหมี่นี่รสดีกะล้ำ
เออเกลือแล้วยังห้องพริกเกลือนะอัน
ฮะ
ยังห้องพริกเกลือนี่มาห้องพริก
เราต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ
พริกรสดี
อ่าก็ได้ก็ไม่ผิด <laughs> มันก็ไม่ผิดพริกเกลือแบบนี้ฮะมาลองชิมดูนะว่ารสชาติมันจะเปลี่ยนไหม อืม คุณพริกเกลือยิ่งอร่อย
ยิ่งอร่อยกว่าเมื่อกี้
คุณพริกเกลือยิ่งอร่อยอ่ะ
อืมรสรสเปรี้ยวมันจะไม่มีเลยนะ
เฮ้ยแต่ติดใจมากเลยอะ
ถ้ากินกับพริกเกลือรสเปรี้ยวมัน
รสเปรี้ยวรสฝาดหาย
รสฝาดรสเปรี้ยวจะหายไป เนาะมันจะเหลือความอร่อยอร่อย
อืม อร่อย นี่ทำอย่างนี้เลย เราแบบเขาเรียกอะไรนะทำอย่างเงี้ยแม่
คลุกพริกเกลือ
อร่อยมาก พูดคำว่าอร่อยไปกี่ครั้งแล้วนะใครนับได้บ้างคอมเมนต์บอกหน่อย <laughs> สรรพคุณเยอะครับนี่เป็นยาด้วยนะอ่ะแม่คลุกสิคลุกเลยแม่ อืม
อืม
หืมเหมือนองุ่นเหมือนกันเนาะ
อุ่น
ผลไม้เด็กเด็กโบราณฮะเออ
น้ำลายใหม่ไหลไหม
อืม มา ไม่ได้กินกันมากี่ปีแล้วคอมเมนต์หน่อย ส่วนตัวแม็กเนี่ยประมาณสามสิบปี ทุกคนไม่ได้กินกันมากี่ปีฮะ อืมพริกเกลือแบบนี้นะแน่นๆนะ อืม อืม อร่อย
โอ้
อร่อยมากมาชิม
กิน อร่อย
มาชิม มาชิม
มาเร็วมาชิมอร่อยอร่อย
อร่อย อร่อย ทีมงานลุมแล้วนะฮะ
อีแรงลงแล้วค่ะอีแรงจะลงแล้ว
แล้วไปกัดเม็ดมันทำไมแล้ว ไอ้ดารา
คนใต้มันไม่เคยกินมัน้กัดเม็ดเหรอ
โอ ย มาดู ก็จะแล้วดูทำหน้า แล้วก็ไปกัดเม็ดมันหน้า
ก็ไปกัดเม็ดมันเห็นอย่าง
ก็ไปกัดเม็ดมาทำไมแล้วสามสิบปีที่ไม่ได้กินครับ กลับมากินอีกครั้งหนึ่งอร่อยมาก มีใครรู้จักบ้างว่านี่คือลูกอะไร คอมเมนต์มาเลย อือหือ สุด อะไรอีกไหมแม่
เอาสิเดี๋ยวขอไปด้วย
ขอกลับด้วยเนาะโอ้ไปกับแก้มกับแก้มนะ
ขอกลับด้วย กับแก้ม
อ่ะนี่เลยครับ เดี๋ยวไปดูสรรพคุณดีๆของนี่เลยครับ ลูกหว้าเบอร์รี่ไทยสรรพคุณเยอะมากครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก่อนจะไปดูทำไงแม่ กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
จ๋า
กี่วิวดีอันเนี้ย
อย่างนี้ขอสัก
สัก
สองล้านวิวก็พอ
อ๋อ ผลไม้ความทรงจำในวัยเด็กของใครหลาย ๆ คนนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความทรงจำของแม็กเลยครับ ที่เคยกินตั้งแต่เด็กมากๆแล้ว เมื่อก่อนไม่ชอบนะ แต่ลองมากินใหม่นะ ตอนนี้บอกเลยว่าติดใจและอร่อยมากๆครับ ชื่อของเขาคือลูกหว้าครับภาษาฮินดูนะฮะจะเรียกว่าจามานครับ แต่ละจังหวัดแต่ละภาคเรียกว่าอะไรคอมเมนต์บอกแม็กและแม่หน่อยครับลูกหว้านะครับอุดมไปด้วยธาตุเหล็กนะครับซึ่งมีส่วนช่วยบำรุงกระดูกและฟัน ผลสุกๆนะครับอย่างที่แม็กกับแม่กินเนี่ยช่วยแก้อาการท้องเสียหรือท้องร่วงนะฮะอาการบิดได้ดีมากๆครับ นอกจากนี้นะครับผลสุกยังช่วยแก้อาการปากเปื่อยครับหรือเอามาเป็นยากวาดคอก็ได้ครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังช่วยรักษาโรคเบาหวานได้ด้วยครับด้วยการใช้ใบและเมล็ดนะครับนำมาต้มหรือบดให้ละเอียดแล้วรับประทานเพื่อรักษาอาการของโรคเบาหวานได้ครับเนื่องจากนะครับลูกหว้าเนี่ยมีสารชนิดหนึ่งที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนั่นเอง ตรงกับสุภาษิตไทยที่ว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาฝาด เป็นอะไรดี <laughs> ไม่พอเพียงเท่านั้นนะครับ ลูกหว้ายังมีสรรพคุณช่วยชะลอความแก่ครับ จากงานวิจัยนะครับเขาพบว่าลูกหว้าเนี่ยมีสารตัวหนึ่งที่ช่วยลดการอักเสบของเซลล์ได้ดีมากๆครับอ่ะประโยชน์ดีฮะที่หลายคนมองข้ามครับ ผลไม้ผลไม้อะไรล่ะผลไม้พื้นบ้านครับ บ้านใครยังมีปลูกอยู่บ้างครับ โชคดีด้วยเก็บมากินกันนะครับ จิ้มพริกเกลืออร่อยมาก ส่วนตัวแม็กเองแม็กว่าจะหามาปลูกไว้ที่บ้านสักต้นแล้วล่ะครับ อนุรักษ์ไว้นะทุกคนนะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เม็ดไทย ดอท คอม ครับ มีใครไม่ค่อยเห็นไลฟ์สดหรือเห็นคลิปแม็กแจ้งเตือนบ้างครับ ใครที่กดติดตามหรือกดถูกใจแล้วนะครับ อย่าลืมกดตรงจุดไข่ปลาสามจุดนี้ ไปที่ค่าเริ่มต้นครับ แล้วก็ไปที่กำลังติดตามครับ หลังจากนั้นให้ทุกคนเลือกเป็นรายการโปรดครับ ต่อไปนี้ทุกคนจะเห็นคลิปและไลฟ์สดแม็กก่อนคนอื่นเลยครับ